ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของ มนต์แคนแก่นคูณนะฮะชื่อเพลงอสรอรัก มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เข้าใจว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง น่าจะอยู่ทาง นครพนมหรือมุกดาหารเนี่ยแหละฮะขอมานะครับขอมาได้สัก สองสามอาทิตย์นะครับ วันนี้ตื่นขึ้นมาก็มาลองเล่นดูนะฮะก็ได้ละ <coughs> เพลงอสรอรักก็มีนักร้องหลายท่านนะครับนำมา ขับร้องกันนะครับผมก็ไม่ทราบว่าต้นฉบับใครเป็นคนร้องไว้นะฮะแต่เวอร์ชั่นของมนต์แคนแก่นคูณเนี่ย ผมคิดว่ามัน works นะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดู intro มันนะครับเท่าที่ผมแกะจากแผ่นนะฮะ คอร์ดคอร์ด ไม่แน่ใจมันอะไรกันแน่นะเวลาดาวน์โหลดออกมานะฮะแต่มาลองเล่นเองมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จับ D minor ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะในเวอร์ชั่นของมนต์แคนแก่นคูณนะครับ คือจะเล่น D minor ก่อนนะฮะ คอร์ด D minor ทึบทึบทึบ ทึบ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  ปึ๊บปึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆสรุปว่าคอร์ด intro ของ มนเวอร์ชันของมนต์แคนแก่นคูณนะครับ จะเล่น D minor นะฮะ ทับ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  ทับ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  ที่เป็นอส เฝ้ารอรักน้องคงไม่อยากเอะใจ เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้ นอนหนาว ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีดาวสาวใดจะคิดเมตตา พี่คอยปกป้องอย่างอาจหาญคุ้มครองหมู่บ้านท้องถิ่น หน้าที่ตามต้อยโดยเพียงดินยุพินอย่าพึ่งนินทาง ให้แต่แอบมองจ้องดอกฟ้าวาสนา ไม่มี พี่เป็นแฟนนายรอนั่งรถจี๊ปนอ สมกันแล้วนี่ งอสอคนจนคนอย่างพี่นั่งรถ จี เอ็ม ซี สิบล้อหน้าอายคงไม่สบายไม่สมคุณนายเนื้อเย็น พี่คนต่ำต้อยด้อยศึกษา น้ำตาต้องเช็ดหัวเขา แบกปืนตะเวนทั่วป่าเขาทุกได้ใครเรามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาเศร้ารำเค็ญเห็นใจพี่นิดคนดี ครับ ก็สนุกสนานนะเพื่อนๆ <coughs> ไปสนใจเสียงร้องลุงหนุ่ยนะฮะร้องไม่ค่อยเป็นหรอกครับ แต่มาสนใจ วิธีการ ตีจังหวะ วิธีการตีจังหวะตีคอร์ดของมันนะเพื่อนๆตีได้หลากหลายวิธีนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องตีแบบนั้นแบบนี้นะ แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องคิดก็คือตียังไงให้มันแซ่บ ตียังไงให้มันดึงดูด นะครับ นะครับ <coughs> เราจะตีแบบ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะตบเกี่ยวเข้าไปนะครับ มือซ้ายให้เพื่อนๆขยับไว้เหมือนกับเราเล่นคีย์บอร์ดนะครับมันจะมีเสียงแวบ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 มานะครับ อาจจะไม่ต้องขยับตลอดเวลานะบางช่วงบางตอนเพื่อนๆก็ ใส่เข้ามาหน่อยนะครับ <coughs> จะมีเสน่ห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู intro กันใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆเล่น D minor นะ D minor แท็บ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  แท็บ แท็บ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  แท็บ ดูดู ดู ดูดู คอร์ด intro จะมีแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแรกเป็น D minor นะครับ ช่วงที่หนึ่งจะเป็น D minor สองรอบนะครับ ช่วงที่สองก็จะเป็น D minor C D minor F C D minor นะครับ ช่วงแรกจะเป็น D minor สองรอบ แทบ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 รอบหนึ่งแทบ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 รอบสอง ทีนี้ก็ ช่วงที่สองครับ แท เด เด เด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  แทบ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  ดู ดู ดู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  ทึบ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  ที่เป็นอส เฝ้ารอรักน้องคงไม่อยากเห็นใจ เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้นอนหนาว ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีดาวสาวใดจะคิดเมตตา พี่คอยปกป้องอย่างอาจหาคุ้มครองหมู่บ้านท้องถิ่น หน้าที่ตามต้อยด้อยเพียงดินยุพินอย่าพึ่งนินทา ได้แต่แอบมองต้องบอกฟ้าวาสนา ไม่มี น้องเป็นแฟนนายร้อยนั่งรถจี๊ปน้องสมกันแล้วนี่ โมโซคนจนคนอย่างพี่นั่งรถ อี เอ็ม ซี สิบล้อหน้าอายคงไม่สบายไม่สมคุณนายเนื้อเย็น พี่คนต่ำต้อยด้อยศึกษาน้ำตาต้องเช็ดหัวเขา แบกปืนตะเวนทั่วป่าเขาทุกได้ใครเรามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาเศร้ารำเค็ญหัวใจพี่นิดคนดี ครับเพื่อนๆ <coughs> ลุงหนุ่ยก็ได้สาธิตให้ดูแล้ว สองรอบนะครับ การตีคอร์ดก็ตีไปสองวิธี บางทีก็ผสมกันให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ ว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆจะเลือกวิธีไหนก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับ <coughs> บางคนถนัดตบเกี่ยว บางคนไม่ถนัดตบเกี่ยว หรือบางคนที่เป็นแล้ว ก็ผสมพันธุ์มันเข้าไปนะครับ การเล่น intro ลงตัวดีครับ ในเวอร์ชั่นของ อ่าพี่มนต์แคนแก่นคูณนะครับ <coughs> การแกะ intro เพื่อนๆก็ต้องท่อง เมโลดี้ของเขาให้ได้ก่อนนะครับ ว่าเมโลดี้เขาเดินไปยังไง เพื่อนๆท่องจำฟังแล้วฟังเล่าฟังแล้วฟังเล่า แล้วก็แยกมันออกมานะครับ ท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองมันเดินยังไง เมโลดี้ของมัน จากนั้นเพื่อนๆก็ต้องมาลองตีดู ตีให้มันกับตีให้มันได้จังหวะของมันนะครับ ลักษณะนี้เพื่อนๆ คือตีให้มันเกิดอารมณ์ ตีให้มันมีมิติของมันนะฮะ ทั้งเบส ทั้งกระเดื่องกลองมันจะต้องมาของมันนะฮะ อืม มันจะต้องเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นยังไง มันก็ไม่น่าฟังนะครับ อืม ก็ฝากไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็หวังว่าจะ อ่า สำหรับน้องๆที่ ขอมาก็คงจะถูกอกถูกใจพอสมควรนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดี สวัสดีครับ